สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะจ้า หวีพาเลาะ LIFESTYLE มื้อนี้พาพี่น้องมาเก็บดอกสโหนจ้า ดอกสโหนฝรั่งทุกคนนี่เห็นบ่ ไปผัดน้ำมันหอยจ้าพี่น้อง มันก็บ่ค่อยหลายนะทุกคน ซั่วสิเก็บได้ถุงเนี่ย ถุงกิโลหนึ่งอะจ้า มันมีคู่เหมือนเด้อทุกคน หญ้าตั๊กแตนจ้า ดอกมันนี่ เก็บไปกินจ้าทุกคน ไปผัด ผัดกับน้ำมันหอยได้ทุกคนนี่ ช่วงนี้เลยจ้ากำลังออกดอกทุกคนนี่ นี่เก็บ ผัดน้ำมันหอยจ้าทุกคนนี่ นี่จ้า ออกดอกช่วงนี้เลยจ้าทุกคน ออกดอกช่วงนี้เลยจ้า มันคล้ายดอกสโหนทุกคนว่าเห็นบ่เนี่ย ทุกคนบ้านเฮาน่ะ ผัดแซ่บจ้า หวานจั่วๆ ผัดน้ำมันหอยพี่น้อง จ้า ดอกหญ้าตั๊กแตนพี่น้อง แต่ว่ามันคือดอกสโหนพี่น้อง ยายหวีเอาไปผัดนะ เอาไปผัดน้ำมันหอยเห็นบ่ จ้าพี่น้อง หลุดออก มันคือดอกสโหนทุกคน โฟกัสอยู่ดอกเนาะ เก็บจ้าทุกคน จ้าทุกคน มันก็สิดอกคล้ายๆกันเห็นบ่ ดอกแตกต่าง ดอกคล้ายๆกัน แต่ว่าใบแตกต่างจ้า นี่จ้า คล้ายดอกสโหน ดอกหญ้าตั๊กแตนจ้าทุกคนนี่ คู่เหมือนจ้า คู่เหมือนนี่ นี่คู่เหมือน เบิ่งต้นมันจ้า ต้นมันสิบ่คือหญ้าตั๊กแตนทุกคนเห็นบ่ ต้นมันสิมีใบสามแฉกขึ้นมาจั่งซี้จ้านี่ คู่เหมือนเด้อจ้า ห้ามเก็บกินจ้า เก็บกินได้แต่ดอกอันหญ้าตั๊กแตนจ้าทุกคนนี่ นี่จ้า แซ่บนะจ้า ดอกหญ้าตั๊กแตนทุกคน จ้าพี่น้อง ตั๊กแตนจ้า หญ้าตั๊กแตน เกิดห่างๆทุกคน ได้ผัดหยุมหนึ่งนี่นะจ้าทุกคนนี่ ตอนตะหมักตำแยต่ำทุกคน จ้าทุกคน เต็มเลย แต่ว่ายายหวีสิเอาหม่องนี้จ้า มันอยู่ป่ารกเด้อทุกคน ขออภัยจ้าทุกคนนี่ ป่าบักบอมแบจ้าทุกคน เต็มเลยจ้า คือดอกสโหนอีหลีเนาะทุกคนเห็นบ่ ดงบักตำแยเลยจ้ะ ไปหั้นบักตำแยพี่น้อง ตำมือแล้วสะดุ้งเลยจ้ะนี่ ฮัลโหล <laughs> อีกฝั่งหนึ่งจ้า ทางนี้ โอ้ กล้องหมุนเร็ว ขออภัยจ้า พี่น้องมาเห็นแล้วก็มาเก็บพี่น้อง ตำลึงหวานเพีย โอ้ย พี่น้องเบิ่ง เพีย งามมากทุกคน พี่ กล้องหมุนเร็ว ขออภัยจ้าพี่น้อง พี่น้องเบิ่ง เป็นดงจ้า มาพ้อดงมันแล้วบัดนี้พี่น้อง แต่ว่ามันต้องขี่จักรยานมาพี่น้อง เฮาสิข้ามมาบ่ได้ มันเป็นทางรถไฟจ้า มันเป็นทางรถไฟคงส่งสินค้าจั่งซี้พี่น้อง พุ้นน่ะ โอ้ย พี่น้อง พุ้นน่ะ เป็นดงเลยจ้า มาพ้อดงตำลึงพี่น้อง เนี่ย ทุกคน งามมากจ้าทุกคน เบิ่งมาทางนี้จักหน่อยนะจ้าพี่ เอา ใครมายืนข้อหมอเลยตรงนั้นวะน่ะ ฮะ ใครมายืนข้อหมอเลยตรงนั้น กีฬาใบดา ใบดา ขออภัยเด้อพี่น้อง กล้องหมุนเร็วจ้า มาค่อยๆ มาพี่น้อง มาเบิ่งพี้ อุ้ย มาพ้อดงมันเลยทุกคน มาพ้อดงมันเลยจ้าพี่น้อง จ้า งามมากพี่น้อง แซ่บเด้อพี่น้อง ลวกน้ำมันจะเป็นสีม่วงๆ จ้า ลอกออก ลวกจ้า เอาไปแกงจืดพี่น้องบัดนี้ มันจะเป็นหวานๆ จักหน่อยนะพี่น้อง แซ่บเด้อ ผู้ใดได้ซิมแล้วจะติดใจจ้าทุกคนนี่ ตำลึงหวาน ยายหวีบ่เคยพ้อจักเทื่อนะ เก็บปีที่สองจ้านี่ เก็บปีที่สอง เห็นเพิ่นเก็บกันสนั่นหวั่นไหวเนาะพี่น้องเนาะ พี่ ตำลึงป่า ตำลึงหวานมันเป็นไอ้นั่นชนิดหนึ่งจ้ะทุกคน ที่เป็นดอกไม้ป่าชนิดหนึ่งที่ยายหวีเคยเล่าให้ฟังเนาะ ดอกไม้มันเป็นสีขาวจ้ะนี่ ถ้าตำลึงหวานบ้านเขาเจ้าสิปลูก มันสิเป็นดอกไม้สีอันชมพูสีขาวจ้ะพี่น้องนี่ อยู่ฮั้วโมนิกาก็มี แต่ว่าอันนี้เป็นตำลึงหวาน ตำลึงป่าทุกคน ที่เพิ่นพาเก็บกินเนาะ คนไทยในเยอรมันเนี่ยจ้ะ ในอันยูทูบที่เฮารู้จักกันนี่เนาะ งามมากเลยทุกคน โอ้ย พวกเนี้ยพุ้นน่ะพี่น้อง เป็นดงไปเลย ยายหวีขี่รถมาผ่านเห็นจ้ะ เห็นเทิงรถอันนี้ล่ะทุกคน ยายหวีก็ว่า เออ เดี๋ยววันหยุดพุ้น นอนแล้วนางนั่น นอนตากแดดถ่าจ้ะ มาทางพี้ทุกคน นี่มันจะเป็นหม่องจอดรถเขาเจ้าจ้ะ เขาเจ้าสิมาเล่นน้ำ มันมีสาน้ำอยู่หั่น เป็นหนองน้ำทุกคน หนองน้ำคนเยอรมันเพิ่นน่ะจ้ะ เปีย งามมากทุกคนเอ้ย เอาบาดนี้ มาคนเดียวจ้ะทุกคน เด่น ยายหวีบ่มีมือกล้องถือกล้องถ่ายรูปให้จ้ะทุกคน นี่เห็นบ่ งามมากเลยจ้ะ ไปถ่ายรูปเอาอยู่บ้านเฮาจ้ะทุกคน นี่งาม สุดยอดเลยจ้ะ เต็มเลยพุ้นน่ะพี่น้อง ทางพี้แฮงหลายจ้ะ ทางพี้แฮงหลาย เอาบาดนี้ พี่น้องพูด ทางพี้แฮงหลาย ดอกแคอยู่สูง อยู่สูงพี่น้อง เอาบ่ได้จ้า ดอกแคมันอยู่สูงคัก จั่งใดสิเอาได้บุล่ะ เอาได้ก็สิกองเอาทุกคน เมื่อกี้นี่เผิ้งหรือโตมิ่มนี่จ้า วืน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 ผ่านหัวยายหวีไป หื้อ เกือบ พี่น้อง เกือบ โชคยังดีจ้า ฮ้องวือวือเลยจ้าพี่น้อง พี่น้องมาทางพี้จ้า เห็นบ่ อันเข้าไปหั้นแม่นหมดเลยจ้า เก็บตำลึงหวานเนาะพี่น้อง โอ้ย ของฟรีเนาะพี่น้องเนาะ แม่นบ่ บ่มีผู้ใดมาเหี่ยวใส่ดอกจ้า พี่น้อง ลักษณะใบ ลักษณะต้นมัน โอ้ย งามคัก ไอ้โมเมนต์มาชัดเจนไกลๆ นางกีฬาเพิ่นฮ้อนพี่น้อง งามคักจ้า เอากำใหญ่มากเลยทุกคน พู้นน่ะ เห็นบ่ ขนาดเก็บยังอันบ่เบิดจักเทื่ออยู่พี้ พี่น้องเห็นบ่ มันหลาย มันงามจ้ะ มาพ้อดงมันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ปีกายที่เก็บปีแรกหั่นไปอยู่ร้านตุรกี เห็นอยู่ร้านตุรกีเพิ่นขายรถจ้ะ ก็ไปขอเพิ่นติดต่อเนาะพี่น้อง ย้านอันเพิ่นว่าเอเชียกินไปทั่วทีปทั่วแดนประมาณนี้ เป็นดงจ้ะทุกคน Ein Moment ไหมคะ Ein Moment จั่งใด๋สิปีนเอาดอก งามมากเลยทุกคน ตำลึงหวานเนาะ บ่เห็นก็บ่ใช่แล้วแม่นบ่จ้า ประมาณเนี้ยพี่น้อง งามคัก อุ้ย พู้นน่ะ พ่อแม่ข้อย เด็ดทีเดียวสองยอดเลยจ้ะทุกคน มันเยอะ มันเยอะจริงๆ เอาไปแกงอันนั้นพี่น้อง แกงอันหยังก็ แกงเลียงก็ได้ แกงไอ้หยังก็ทุกคน แกงอะไรนะ ไอ้แกงอันต้มจืดตำลึงจ้ะ ต้มจืดตำลึงหวานกันเนาะทุกคนเนาะ คุณนอนจ้ะ นอน นอนฟิงแดดถ่าจ้ะ งามมากทุกคน พุ้นก็แม่นหมดทุกคนพี้ แม่นหมดจ้ะ เข้าไปนะแฮ่งหลายจ้ะพี่น้อง แต่ว่ายายหวีบ่เข้าไป อาจจะมีสัตว์มีหยังอยู่หั่นจ้ะทุกคน นี่เห็นบ่ กระรอกกระต่ายประมาณนั้นจ้ะ พี่น้อง ได้อะ มาพ้อดงตำลึงเลยจ้ะทุกคน พี้เห็นบ่ โพดโพเนาะพี่น้องเนาะ ยายหวีคงไม่เข้าไปอีกแล้วทุกคน ทุกคนก็มาล้างดอกสโหน่เฮาดีๆ เนาะทุกคนเนาะ ล้างออกดีๆ จ้า ยายหวีจะทอดใส่ในอันไข่เจียวหมูสับเลยจ้าทุกคน เฮ็ดไข่เจียวหมูสับจ้าทุกคน แล้วก็มีชีสใส่นำจ้า จ้าทุกคน ประมาณนี้แหละ ดอกสโหน่จ้าทุกคน แซ่บๆ ปรุงรสด้วยผงชูรสจ้า แล้วก็ผงปรุงรส ยายหวีใส่น้ำมันหอยไปนิดนึง ตำกระเทียมใส่นำทุกคน เพราะมีหมูสับเนาะ จ้า ปรุง ล้างออกจ้ะ ดีๆ จ้าทุกคน แล้วก็หยุมใส่ทุกคน ใส่ชีส ใส่ชีสตอนหลังจ้า ใส่ชีสตอนหลังจ้า โอเคเนาะ ประมาณนี้แหละทุกคน หยุมใส่ เดี๋ยวมาเบิ่งกันตอนแล้วเนาะจ้ะเนาะ จ้า ดอกสโหนซุปไข่ทอดจ้ะทุกคน ประมาณนี้เลยจ้ะทุกคน แต่แซ่บปะจ้ะทุกคน ยายหวีหิวข้าวจ้ะ สิทอดใส่กินกับตำบักหุ่งเฮาจ้า โอเคนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวยายหวีตั้งกระทะเดือดๆก่อน ทอดเหลืองจักหน่อยเนาะทุกคนเนาะ จั่งสิเอาชีสมาโปกนี่จ้าทุกคน แล้วรอให้หมูสับนำ ยายหวีกลับไปรอบนึงจ้า ย้านหมูสับมันบ่สุกเนาะ แซ่บๆจ้า ไข่เจียวชะอม เอ้ย ไข่เจียวดอกสโหนเราจ้าทุกคน ทุกคน ยายหวีเอาชีสโปกด้วยจ้า ชีสโปก ชีสมันก็สิละลายเข้าไปเนาะ จ้า ประมาณนี้แหละ คือจะไหม้ก่อนสุกก็บ่จักทุกคน โอเคจ้า เดี๋ยวมาเบิ่งตอนสุกกันเนาะ คนเรียบร้อยจ้า ชีสเยิ้มๆแล้ว โอเคนะจ้า มากินข้าวนำกันบัดนี้ ยายหวีตำบักหุ่งจ้า ตำบักหุ่งจ้า มาบัดนี้พี่น้อง แซ่บๆจ้า ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังนะจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามยายหวีนำแน่เด้อ ขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีจ้า